โอ้โหสุดยอดมากวยเต็ดจริงๆอลังการงานสร้างโอ้ทำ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 โอ้ต้องทำให้เสร็จโอ้ที่รักของฉันโอ้เอ้ยที่รักทำได้สุดยอดอะไรขนาดนี้ นี่เพื่อเธอนะดาดีดาดีฉันทำเพื่อเธอไอ้โง่ฉันไปหลอกแกทำงานฟรียังไม่รู้ตัวอีก เออไม่ได้เรื่องเลยไม่ไหวไม่ไหวน่าเบื่อ เออ โอ้ยเฮ้ยมันทำงานเก่งเหมือนกันนะสงสัยต้องไปหารางวัลมาให้มันสักนิดสักหน่อยนะถือว่าเป็นสินน้ำใจจากฉันก็แล้วกันนะ <laughs> เอ๊ะแต่ฝุ่นตรงนี้ยังไม่ทันทำความสะอาดเลยเดี๋ยวมันเสร็จตรงนั้นฉันจะสั่งให้มันมาทำความสะอาดห้องนี้อีกไม่ไหวไม่ไหวที่ขี้เกียจสันหลังยาว
เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ Scary Teacher นะครับทุกคนครับ
ซึ่งภารกิจใหม่โผล่มาแล้วแต่ผมมาสายไปนิดนึงขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับ เฮ้ยวันนี้เราก็จะมาเริ่มภารกิจที่ chapter ห้ากันนะครับทุกคนครับใช่ไหมน่าจะเป็น chapter ห้าเนาะเออใช่ใช่น่าจะ chapter ห้าผมคิดไม่ผิดนะ โอเคครับดูสิว่าวันนี้เรามีอะไรให้เราทำผมอย่างแรกผมขอไปดูรูปปั้นสุดอลังการงานสร้างของคุณครูก่อนนะครับทุกคนครับ สามีคุณครูนี้ฝีมือนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะทุกคนนะสร้างหุ่นรูปปั้นตัวเท่าตึกเลยทุกคนโอ้โห เอาไปสร้างทรานส์ฟอร์เมอร์นี่ผมสุดยอดบอกกวยเต็ดแน่ๆเลยดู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 อยู่ไหนมองไม่เห็นนะทุกคนอยู่ไหนวะ เอ้ยอยู่ไหนโอ้ เห็นแต่ไกลเลยสุดยอดทำไมคุณลุงเก่งขนาดนี้เนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆฝีมือเอ้าเอ้ยไอ้ดูแกจะมาป่วนงานของที่รักของฉันใช่ไหมเ
เดี๋ยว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 ทุกคนปกติคุณลุงมันจะไม่จับผมไม่ใช่เหรอครับทำไมคุณลุงเขาจับผมอ่ะ
โอ้ยวันนี้ฉันดูดีเป็นพิเศษหรือเปล่านะ สงสัยฉันต้องดูดีเพราะความรักที่สามีของฉันมีให้ฉันแน่ๆเลย
โอ้ย สวีทแหววเต้วกันเลยนะทุกคนนะ แต่คุณครูจะหลอกใช้งานสามีคุณครูฟรีๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับทุกคนครับเฮ้ยผมขอมาดูรูปปั้นอีกทีทำไมผมงงๆวะเอ๊ะ ปกติเขาจะไม่ยุ่งกับผมไม่ใช่เหรอ ผมมาดูตรงนี้นะครับทุกคนครับ
สุดยอด อะไรจะอลังการงานสร้างขนาดนี้ ผมละภูมิใจกับตัวสามีของคุณครูจริงๆเลยนะครับทุกคนครับ แต่ตอนนี้ตอนนี้เราต้องทำภารกิจกันก่อนนะครับทุกคนครับเหมือนเขาให้หาบางสิ่งบางอย่างไป อ่าเอาเจ้าซีเมนต์นะทุกคนแต่เราต้องหาอะไรหาถังก่อนนะครับน่าจะอยู่ในห้องน้ำนะผมคิดไม่ผิดนะ เฮ้ยเจ้าถังน้ำเจ้าอยู่ไหน เจ้ามาให้ข้าเอาไปโบกปูนซะดีๆ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอึ๊บอับอึ๊บอับเฮ้ยออกกำลังกายรอสามี เพื่อผิวหนังที่เปล่งประกายของฉันอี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 
อะไรของคุณครูครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนครับผมหาถังก่อนนะมันไม่มีถังเลยเหรออุ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ นี่ก็งานศิลปะเต็มไปหมดเลยครับทุกคนครับ มีกาวอยู่ตรงนี้หนึ่งแท่งนะทุกคนนะวันวันนี้เราไม่เอากาวครับ
เราจะเอาปูน <laughs> ปูนปูนนี่ไอ้ยังนี่
เก็บมาก่อนครับไอ้ยังบอกฮู้เก็บมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณครูครับทุกคนคุณครูมาคุณครูมา
วิ่งก่อน
เราไปทางลัดเลยเฮ้ยเด็กๆห้ามทำตามนะครับห้ามโดดจากชั้นสองนะ
จึ๊บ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 โอ้ชุดยอดเรารอดมาได้ยังไง ลงไปว่ายน้ำสักหนึ่งทีเอาลงไม่ได้ครับ
สงสัยต้องรอเป็นน้ำแข็งก่อนนะครับทุกคนครับไหนคุณลุงคุณลุงอ้าวคุณลุงอ๋อคุณลุงยังทำงานอยู่
เฮ้ยคุณลุง
เราจะไปยังไงเนี่ยเราจะไปเอาปูนยังไงครับทุกคนครับอ๋อเอาปูนตรงนี้เหรอ เอ๊ะคุณลุงจะเห็นไหมอ่ะ เอ๊ะ จะเห็นไหมนะวิ่ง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 อ้อมครับจุ๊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 บเอาปูนเอาปูนเอาปูน เอ๊ะเอาไม่ได้ทุกคนเอาตรงไหนอะ แย่แล้วสิครับคุณครับตรงนี้ก็เอาไม่ได้เหรอโอ้หลบก่อน หลบก่อนแล้วหลบหลบก่อน คุณลุงไปแล้วครับทุกคนครับคุณลุงไปแล้วคุณลุงไปแล้ว
ทางสะดวกโล่งสบายสไตล์
บูลีน่านะครับทุกคนครับอะไรของตัวเนี่ย แต่รูปปั้นคุณครูนี่ถือว่าแจ่มแหววจริงๆนะทุกคนนะอืม ฝีมือดีจริงๆ
โอ้ยง่วงรอจนง่วงเมื่อไหร่มันจะเสร็จนะเฮ้ยทำให้มันเร็วๆหน่อยก็ไม่ได้โอ้ยน่าเบื่อ
โอ้ยเขาทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วคุณครูนี่มันนะ <laughs> แต่แต่ผมทำยังไงเนี่ยผมจะเอาซีเมนต์ออกมายังเอ๊ะตรงนี้กดได้ครับทุกคนครับตรงนี้กดได้ตรงนี้กดได้ อ๋อต้องกดตรงนี้นี่เอาลงแล้วเอาปิดไปเลย <laughs> ปิดไปเลยอ๋อเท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  เทอย่างเยอะเลยทุกคนอู้ได้มาแล้วได้ปูนมาแล้วแต่เอาปูนไปทำอะไรเนี่ยสิ เฮ้ยจะปูนไปทำอะไรยังไม่รู้นะครับแต่ออกมาก่อนแล้ว เพราะว่าคุณครูกำลังมาหลังบ้านนะครับทุกคนครับเราต้องวิ่งไปหน้าบ้านด้วยความไวแสง
ไม่ได้กินพี่หรอกครับคุณครูครับ อีอีอี
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ภารกิจของเราเหมือนจะให้หา makeup ของคุณครูนะครับ makeup ของคุณครู makeup makeup เหรอ makeup น่าจะอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า เอนี่ห้องเก็บของนะห้องน้ำอยู่ไหนทุกคน อันนี้น่าจะห้องเชือด อ๋อนี่เหรอ อ๋อเจอแล้วครับทุกคนครับนี่ไง เอาเอาปูนมาเป็นเมคอัพตายแล้วคุณครูงานนี้คุณครูตายแน่ คุณครูผมไม่ได้ตั้งใจนะผมขอไปแล้วนะ ผมขอโทษแต่ภารกิจมันมาอย่างนี้ โอ้น่าสงสารคุณครูนะครับทุกคนครับ
โอ้โห สงสัยต้องถึงเวลาที่ฉันจะไปเมคอัพหล่อสามีของฉันวันนี้ฉันต้องหน้าตาดีที่สุดเพื่อที่จะเป็นรางวัลให้แก่สามีของฉันที่ทำลูกปั้นให้ของฉันช่วยช่วยสุดๆชีวิตของฉันเลย เฮ้ยมันได้อย่างนี้ โอ้ยชา โอ้ยชา อืมอุ๊ยเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยอุ๊ยทำไมมันขยับยากจังเลยอึ๊บโอ้ย พูดก็ไม่ได้พูดก็ไม่ถนัดเดินก็ไม่สะดวกโอ้ยแข็งเป็นมนุษย์หินฟลินสโตนเลยโอ้โอ้ย นี่อะไรกันเนี่ย เมคอัพของปลอมแน่ๆเลยสั่งมาจากลาซาด้าอีกแล้ว ที่รักรอฉันแป๊บหนึ่งนะฉันจะเจาะออกมาให้ โอ้ที่รักฉันจะตายแล้ว
เด็กๆห้ามไปทำตามนะครับอย่าไปเล่นปูนมันนะโอ้ยผมยาวจังเลยวะ เด็กๆห้ามไปเล่นปูนนะครับห้ามไปทำตามเลยนะมันกัดมือได้ด้วยนะบอกเลยนะปูนเนี่ย เล่นแรงจังเลยเว้ยตาเนี่ย โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยแล้วก็เจอกันในภารกิจต่อไปนะทุกคนครับภารกิจใหม่มีอีกเพียบเลย ไปแล้วครับบ๊ายบาย